คัดกรองตนตนเองได้บริเวณด้านในเต็นท์นะคะ เมื่อท่านกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอให้ท่านเดินไปวัดความดันด้านในสุดของเต็นท์จากนั้นรับบัตรคิวจากเจ้าหน้าที่ รับบัตรคิวเสร็จนั่งรอสักครู่ค่ะ
ป้ายหมายเลขสองสีเขียวป้ายใหญ่มากเลยค่ะท่านเดินไปตรงนั้นเลยนะคะวัดความดันเสร็จเรียบร้อยรับถึงสองร้อย
สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาที่นี่นะคะ ศูนย์บริจาคโลหิตนะคะ วันนี้วันที่ห้าธันวานะคะ มีประชาชนมาบริจาคโลหิตเยอะเลยนะคะ
ผู้บริจาคร่วมเดินทางมาถึงเชิญด้านนี้เลยค่ะด้านล่างนะคะเต็นท์ใหญ่ค่ะ วันนี้เรา
ถ้าท่านไหนต้องการมาบริจาคโลหิตนะคะ วันนี้ยังมาทันนะคะ ได้ถึงตอนเย็นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ